ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาแล้วกำลังมีความคิดว่าอยากจะลงทุนสร้างโรงงานบิ้วอินไม้บอร์ดนะครับลองฟังทางนี้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความมุ่งมั่นและต้องการที่อยากจะพัฒนางานตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นเนื่องจากปัญหาบิ้วอินแบบเดิมๆเนี่ย ทำเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ใกล้กำลังจะเอาเอาใหม่มา เนื่องจากปัญหางานบิ้วอินแบบเดิมๆเนี่ยมักจะทำเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยครับโดยเฉพาะเวลาใกล้ที่จะส่งงานเนี่ยเซอร์ไพรส์ตลอดควบคุมคุณภาพงานไม่ได้บ้างผิดนิดผิดหน่อยนะครับทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีเครื่องจักรดีๆมีเทคโนโลยีการผลิตดีๆเนี่ยน่าจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป เฮ้ยเร็วไปเร็วไป
อ๋อพี่ต๋องพูดถึงนี่แล้วไง เครื่องจักรดี
อ้าวเหรอ
ๆอ่ะ
พอดีไม่ได้อ่านดูบ้างไม่ดูบ้าง
เอาใหม่
อ่ะโอเคเอาใหม่ ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะลงทุนสร้างโรงงาน เอ้ย ถ้าคุณเป็น ถ้าคุณเป็นผู้รับเหมาและมีความคิดว่าอยากจะลงทุนสร้างโรงงานผลิตบิ้วอินไม้บอร์ดเป็นของตัวเองนะครับลองฟังทางนี้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความมุ่งมั่นตลอดเวลาที่จะพัฒนางานตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นเนื่องจากว่างานบิ้วอินแบบเดิมๆเนี่ยเป็นงานที่ซับซ้อนยุ่งยากมักจะสร้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยครับโดยเฉพาะเวลาที่เราจะส่งงานนะบางทีผิดนิดผิดหน่อยงานไม่ได้คุณภาพมั่งจะต้องมานั่งเก็บงานประจำเลย ทำให้ผมมีความคิดว่าถ้าเกิดผมมีเครื่องจักรดีๆมีลายผลิตที่ทันสมัยน่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หมด ผมจึงได้ตัดสินใจครับลงทุนสร้างโรงงานด้วยผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้บอร์ดเนี่ยด้วยเงินลงทุนถึงสิบล้านบาทเลยครับก็มีทั้งปรับปรุงโรงงานซื้อเครื่องจักรซื้อซอฟต์แวร์ต่างๆและคาดหวังกับโรงงานของผมอย่างมากเลยนะครับว่าจะต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้อย่างดี และปัญหาต่างๆที่เราเคยเจอมาเนี่ยน่าจะจบหมดสิ้นไปเลย แต่ความจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นครับทุกคน ก็ตัวผมเองเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ไม่ได้อยู่ในลายผลิตมาก่อนนะครับทำให้ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับพวกลายผลิตเครื่องจักรต่างๆว่าจะต้องมีการ set up เครื่องจักรมีการ maintenance ทำให้ผมจะต้องเรียนรู้เยอะเลยครับและในขณะที่ผม และในขณะที่ผมเริ่มต้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ บิ้วอินไม้บอร์ดเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมในกลุ่มของลูกค้าบ้านโดยทั่วๆไปนะครับมันทำให้ผมเนี่ยไปต่อได้ยากมากเลยครับจนแทบจะ จนแทบจะม้วนเสื่อกลับบ้านกันเลยทีเดียวผมท้อแท้และหมดกำลังใจมากเลยครับไม่รู้จะไปยังไงต่อจะลง ไม่รู้จะไปทางไหนต่อลงทุนไปก็เยอะนะครับหมดเงินไปก็เยอะ เพราะด้วยอีโก้ของผมเองแท้ๆเลยนะครับตอนที่ผมลงทุนเนี่ยผมปฏิเสธงานที่เป็นไม้โครงหรือ built-in แบบดั้งเดิมเนี่ยหมดเลยนะครับคือไม่รับเลย เพราะคิดเพราะคิดว่า เพราะคิดว่า built-in ระบบ modular ที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เจ้าของบ้านตอบโจทย์ผู้ออกแบบได้หมดนะฮะทุกไอเดียเราสามารถทำได้ แต่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกำลังจะพังทลาย ตอนนั้นเองผมก็มึนๆงงๆไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกครับเพราะความมั่นใจที่ผมเคยมีมาเนี่ยมัน เพราะความมั่นเดี๋ยวก่อน ทุกอย่าง ทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะพังทลายและตอนนั้นเองผมก็มึนๆงงๆทำอะไรไม่ถูกครับ เพราะความมั่นใจที่ผมเคยมีมาเนี่ยมันถูกสะบั้นหันไม่เหลือแม้แต่ชิ้นดีเลยครับ มันทำให้ผมไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าจะทำอาชีพนี้ต่อไปได้ยังไง แต่สิ่งที่ผมให้ผมแต่สิ่งที่ผมแต่สิ่งที่ทำให้ผมลุกขึ้นสู้เฮือกสุดท้ายเนี่ยคือกำลังใจจากครอบครัว ผมได้เรียนรู้ครับอะไรมากมายเหลือเกินครับที่ ผมได้เรียน ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายซึ่งมันเหมือนกับบททดสอบเข้ามาในชีวิตแหละครับและในจังหวะนั้นเองนะครับผมได้สลัดทิ้งความเป็นตัวตนผมทำให้ผมไม่มีอีโก้เหลือในจิตใจและยอมรับฟังเสียงรอบๆข้างเนี่ยมากขึ้น ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่ทำให้ผมรู้จัก ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับที่ทำให้ผมรู้จักตลาดออนไลน์ก็ช่วงนั้นก็น่าจะประมาณสักปี สองพันสิบหก นะครับ ผมเรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์จากกูรูนะครับและแน่นอนว่าทุกๆครั้งที่มีการเรียนรู้หรือ และแน่นอนนะครับทุกๆครั้งที่มีการเรียนรู้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้เริ่มต้นใหม่มันมักจะมีความหวังมีแสงสว่างเสมอ แต่ในครั้งนี้เหมือนจักรวาลกำลังเข้าข้างผมครับ ผมผ่านช่วง แต่ในครั้งนี้เหมือนจักรวาลกำลังเข้าข้างผม ผมได้ผ่านช่วงวิกฤตและก็พาบริษัทรอดพ้นจากสภาพปริ่มน้ำเนี่ยจนกระทั่งก่อนเกิดโควิดเนี่ยผมสามารถทำยอดขายได้มากถึง สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว และหลังจากนั้นก็คงเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจ และหลังจากนั้นก็คงเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจหลังโควิดนะครับก็แย่เหมือนเหมือนกับทุกๆคน สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจครับว่าธุรกิจ built-in เนี่ยมันทำ สิ่งที่ผ่านมามันให้ผมเข้าใจนะครับว่าธุรกิจ built-in เนี่ยทำยังไงแล้วผมใช้เทคนิคอะไรผ่าน สิ่งที่ผ่านมามันทำให้ผมเข้าใจครับว่าธุรกิจ built-in เนี่ยคืออะไรแล้วผมทำยังไงที่จะผ่านวิกฤตหรือรอดพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ แน่นอนครับความรู้พื้นฐานที่คุณจะต้องมีเลยนะครับในธุรกิจนี้ถ้าคุณจะยืนอยู่นะหนึ่งเลยนะครับคุณต้องคุณหนึ่งเลยนะครับคุณต้องเข้าใจตลาดครับว่าตลาด built-in คืออะไรอันที่สองครับคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนของตลาด และอย่างที่สามนะครับคุณต้องรู้นะครับว่าตัวคุณเนี่ยมีความสามารถอะไรที่จะ และอย่างที่สามนะครับคุณต้องรู้นะครับว่าตัวคุณมีความสามารถอะไรให้ตลาดบ้าง ส่วนเรื่องที่สี่นะครับคุณก็ต้องรู้ว่าคุณมีเครื่องมืออะไรถ้าเกิดจะอยู่ให้รอดในตลาดหรือยืนระยะให้ได้ในตลาดอย่างที่ห้านะฮะคุณมีวิธีการจัดการหรือบริหารองค์กรของคุณอย่างไรที่จะรับมือกับตลาดในภาวะเติบโต แน่นอนว่าถ้าคุณเข้าใจห้าสิ่งนี้นะผมมั่นใจว่าคุณอยู่ในธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนและตอนนี้นะครับผมกำลังเปิดสัมมนาออนไลน์ครับแชร์ประสบการณ์การทำธุรกิจบิ้วอินของผม นะฮะแล้วก็เผยเทคนิค วิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่ผมใช้พาบริษัทผ่านพ้นวิกฤตมาได้ แน่นอนครับสัมมนานี้ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับแต่เหมาะสำหรับคนที่มีความคิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจบิ้วอินไม้บอร์ดเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องการเอาประสบการณ์ และอยากได้ประสบการณ์จากคนที่เคยล้มไม่เป็นท่านะฮะกลับมา และอยากได้ และอยากได้ประสบการณ์จากคนที่เคยล้มไม่เป็นท่าแต่แล้วก็กลับมายืนระยะได้อย่างสูงทำไม และอยากได้ประสบการณ์จากคนที่เคยเกือบล้มไม่เป็นท่านะ และอยากได้ประสบการณ์จากคนที่เคย เกือบ และอยากได้ประสบการณ์จากคนที่เคยเกือบล้มไม่เป็นท่ากลับมายืนระยะได้อย่างสง่างาม เอาเอาลงลงนิดหนึ่งตรงนี้มันเสียงมันไม่ smooth แต่เหมาะสำหรับคนที่มีความคิดว่ากำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับแล้วก็อยากได้ประสบการณ์จากคนที่เคยเกือบล้มไม่เป็นท่า แล้วก็กลับมาเลยมายืนระยะได้อย่างสง่างามก็ไม่ควรพลาดสัมมนานี้นะครับสัมมนานี้เป็นสัมมนาออนไลน์เรียนผ่านซูมครับผมมั่นใจครับว่าประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมมั่นใจครับว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจไม่มากก็น้อยครับถ้าต้องการเข้าร่วมสัมมนาก็ทัก inbox ได้ครับ